ใครอยากเล่นว่าวที่มีก้านมีโครงว่าวนะครับผมที่ไม่ใช่ว่าวปักเป้าหรือว่าวกระดาษนะครับนี่เลยครับผมทำง่ายๆ แค่ทำตามก็ขึ้นได้ วัตถุดิบอุปกรณ์ในการทำแค่ไม้ไผ่ก้านเดียวเป็นโครง และก็ที่เหลือจะเป็นก้านมะพร้าวครับผมอันดับแรกเนี่ยเรามาเหลาโครงก่อนเลยนะครับเป็นโครงว่าวนะ แบบนี้ไม้ไผ่อะไรก็ได้นะครับผมจะเป็นอ่อนหรือว่าจะแข็งหรือว่าจะแก่จะอะไรได้หมดนะครับเพราะว่าว่าวก้านมะพร้าวเนี่ยทำเล่นปีต่อปีอยู่แล้วนะครับผมเก็บไว้หลายปีไม่ได้นะก็จะเลาะใบมะพร้าวออกแบบนี้นะครับผมก็จะเหลือแต่ก้านนะถ้าเป็นก้านแข็งก้านใหญ่ได้ยิ่งดีพี่นนท์ก็จะเลือกส่วนแข็งนะครับผมไว้ทำปีกบนปีกล่างนะแล้วก็ท้ายนี่ปีกก็จะเป็นแบบนี้เราจะเอาสองก้านนะครับผมมาต่อกันนะครับให้ปีกยาวนะครับผมเอาก้านมะพร้าวด้านหนานะครับผมมาต่อกันแบบนี้แล้วก็มัดนะครับเชือกเนี่ยก็จะเป็นเป็นเชือกขาวนะครับผมเชือกขาวนิ่มๆเส้นเล็กนะมัดได้ดีแบบนี้ก็จะมีปีกบนนะครับผมปีกล่างแล้วก็ท้ายจากนั้นเรามาบั้งไม้ไผ่นะครับผมตรงปีกบนเพื่อที่จะเอาก้านมะพร้าวของเรานะครับผมเข้าล็อกปีกบนให้ได้นะครับแบบนี้เราก็จะเอาปีกบนนะครับผมมาวางลงล็อกที่เราบั้งพอดีจากนั้นให้เราบั้งเหมือนกันเลยนะครับผมปีกล่างแล้วก็ท้ายนะครับตรงท้ายเนี่ยความห่างนะครับผมจากปีกบนปีกล่างนะครับท้ายก็เหมือนกันนะครับผมจากปีกล่างตรงท้ายเนี่ยจะเท่ากับข้างบนเลยจากนั้นเราก็มัดนะครับผมซ้ายขวาซ้ายขวานะครับมัดปีกบนวิธีนี้ทำง่ายนะครับผมใครๆก็ทำตามได้ขึ้นเหมือนกันเลยนะครับผมแค่ทำตามสูตรนี้นะพอมัดได้ครบแล้วนะครับผมเราก็มาวัดปีกนะครับผมว่าปีกเราจะเอาประมาณไหนแล้วก็หักออกนะครับเอาตามความชอบเลยนะครับผมแต่อย่าสั้นเกินไปนะส่วนท้ายในของพี่นนท์เนี่ยจะแบ่งครึ่งทางปีกเลยนะครับผมแล้วก็หักท้ายออกเลยหักด้านซ้ายแล้วก็มาวัดด้านขวาหักด้วยก็จะได้ในลักษณะนี้ครับผมจากนั้นก็มามัดปีกนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดึงปีกขึ้นกันพอได้แล้วเราก็จะดึงปีกให้งอขึ้นในลักษณะนี้นะครับผมเนี่ยให้มันเป็นคล้ายๆปีกเครื่องบินนะครับผมนี่จากนั้นเราเอาเชือกมามัดตรงหัวนะครับผมทำเป็นหัวว่าวนะ วัดลงมาแบบนี้แล้วก็มัดนะครับผมแล้วเราก็มัดลงมาปีกล่างนะครับพอมัดปีกล่างเสร็จก็มามัดตรงท้ายในลักษณะนี้ทั้งสองข้างแล้วก็มัดตรงเอวครับผมแล้วก็ตัดด้านท้ายออกแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมที่เหลือเราก็มาติดกระดาษกันนะครับผมทากาวลงไปที่โครงก่อนเลยนะครับเวลาเราวางกระดาษลงไปเนี่ยมันจะได้ติดง่ายนะครับผม โอเคสีเนี่ยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมจะเป็นลายธงชาติไทยหรือว่าลายอะไรนะครับอันนี้พี่นนท์จะเอาเป็นสามสีนะครับผมสีเหลืองตรงกลางนะครับผมถ้าใครอยากเล่นลายนะให้เราวาดก่อนแบบนี้แล้วก็ตัดนะครับผม พี่นนท์ก็จะติดสีเหลืองนะครับผมสีเขียวสีส้มนะสามสีนี้พี่นนท์ว่าสวยเดี๋ยวจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมให้เราทากาวขอบๆแบบนี้นะให้เราตัดกระดาษเหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับหรือว่าหนึ่งเซนก็ได้นะแล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมทาแล้วก็ติดในลักษณะนี้ทาด้านขอบแล้วก็พับเข้าติดวิธีติดก็ติดไม่ยากนะครับผมทำง่ายมากนะว่าวตัวนี้เนี่ยใช้เวลาไม่ถึงสามชั่วโมงนะครับผมทำตอนเช้าเนี่ยตอนเที่ยงตอนบ่ายได้เล่นเลยนะครับพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราเอากระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งนะครับผมทากาวให้เต็มแบบนี้เลยอันเล็กๆยาวๆนะแล้วเราก็ติดทับไปข้างบนนะครับผมทับโครงว่าวไปด้วยนะเพื่อที่กระดาษด้านหลังนะครับผมมันจะได้ยึดติดกับด้านหน้านะครับเวลาโดนลมมันจะไม่แหกนะครับผมมันจะไม่หลุดนะมันจะไม่ขาดออกจากตัวว่าวอ่ะจากนั้นนะครับผมให้เราทากาวขอบๆนะครับผมเพื่อที่จะติดสีต่อไปนะนี่สีต่อไปก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมก็จะเฉียงเหมือนกันนะครับผมเฉียงด้านปีกด้านซ้ายด้านขวานะพอติดแล้วนะครับผมให้เราเอาไม้บรรทัดวัดแล้วก็ขีดแบบนี้นะครับผมมันจะได้ตรงนะใครอยากไปวัดเองแล้วก็เอากรรไกรตัดนะแม้ไม่ตรงนะบอกเลยพี่นนท์เคยทำแล้ว แล้วก็ลายสีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับผมแนวแฉกเหมือนกันเลยทั้งด้านท้ายและก็ปีกนะครับอันนี้พี่นนท์ทำตั้งแต่บ่ายโมงนะครับผมตอนนี้สามโมงสี่โมงก็เสร็จแล้วนะครับผมลายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับผมใส่ลุงลิงด้านท้ายด้วยนะจะมีกระดาษลอนๆเพิ่มมานะครับผมเห็นไหมตรงด้านท้ายนะครับให้เราตกแต่งได้เลยนะครับผมแล้วแต่ความชอบส่วนบรรชงว่าวนะครับผมเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะเอาบรรชงใหญ่กว่าเชือกที่เราเล่นนะครับมัดเข้าไปด้านซ้ายลูดเข้าไปเป็นเงื่อนลูดนะครับผมสองข้างแบบนี้ส่วนเชือกที่เหลือนะครับผมเราก็จะผูกในลักษณะนี้เลยเป็นเงื่อนลูดเหมือนกันนะครับเราก็จะได้ปรับได้นะครับผมเวลาว่าวมันเอียงซ้ายแล้วก็ปรับขวาเวลาว่าวมันเอียงขวาแล้วก็ปรับซ้ายนะครับแบบนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับผมเราจะผูกตรงปีกล่างนะครับผมตรงเอวแบบนี้เลยนะแล้วก็เอามาต่อกันด้านบนนะเงื่อนลูดเหมือนกันจากนั้นนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายให้เราผูกเงื่อนลูดตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะปรับได้เหมือนกันนะปรับขึ้นบนลงล่างนะครับผมเผื่อว่ามันหนักหัวเกินไปหนักท้ายเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับมันจะปรับได้นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมบรรชงจากนั้นเราก็เอาไม้ไผ่มาถ่วงหัวนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแอกว่าวนะครับผมเป็นแอกอันเล็กนะพี่นนท์เอามาถ่วงนิดเดียวนะว่าวนะครับผมให้มันหนักหัวไปก่อนนะแต่อย่าให้หนักมากนะนี่ให้มันหัวลงแบบนี้แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมขึ้นดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันแต่เสร็จเย็นไปหน่อยนะครับผมตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนะลมไม่มีแต่ลองให้ดูก่อนว่ามันขึ้นไหม โอเคนะครับผมขึ้นอยู่นะแต่เหมือนมันจะเอียงขวาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลองใหม่เพราะวันนี้เนี่ยไม่มีลมแล้วครับผมดูดิ ใบไม้ไม่ปลิวเลยอะไม่มีลมเลยต้องเอาลงนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลองให้ดูใหม่นะครับผม ดูดิไม่มีลมเลยสายไปสายมา อันนี้เสร็จตอนประมาณสี่โมงแต่ได้ลองหกโมงแล้วนะครับผมติดธุระนี่ก็เป็นวันต่อไปแล้วนะครับผมลมดีเลยไปแล้วครับ นี่ ขึ้นนะครับผมแต่มันเอียงขวาจริงๆด้วยนะ เนี่ยทุกคนดูดิ มันเอียงไปขวา มันตรงนะแต่ว่ามันเอียง มันยังเอียงขวานะตอนนี้เดี๋ยวต้องปรับนะครับผมต้องปรับให้มันมาด้านซ้ายให้อยู่ตรงเดี๋ยวต้องเอาลงก่อน ดูดิมันเอียงไปขวาเห็นไหมถ้าว่าเราเอียงขวานะครับผมให้เราปรับบรรชงมาด้านขวาแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ส่งใหม่
อืม
นี่มันก็จะขึ้นตรงแบบนี้นะครับผมเหมือนว่าวเอียงขวาเราปรับนะครับผมให้มันมาด้านซ้ายเพื่อที่จะได้ตรงนะครับผม
นี่นะครับผมปรับแต่งอีกทีนึง
แต่บรรชงเนี่ยต้องปรับไปด้านขวานะครับผมมันถึงจะมาซ้ายนะ
ก็ขึ้นตรงเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ขึ้นดีเลยโอ้โหผ่ากลางหัวเลย
ตามในคลิปเลยครับผม
สีสวยนะพูดถึง
แต่ว่าเหมือนฝนจะตก
นี่ขึ้นดีเลยนิ่งกึบ มา ก็ลองเอาไปทำตามกันได้ครับผมนะ ว่าวนกจากก้านมะพร้าวทำง่ายๆนะครับผมใครทำก็ได้นะทำตามสูตรนี้เลยบอกเลยว่าขึ้นดีผ่ากลางหัวแบบนี้เลย นี่พอลมเริ่มเบามันก็เริ่มสายแบบนี้นะเฮ้ยเฟี้ยวดีเฟี้ยวดีตัวนี้นะครับผมนี่สายไปสายมานะ แล้วดูฝูงนกด้านบนก็มีนะ บินโคตรสูงเลย เดี๋ยวเจอนกตัวนี้หน่อย เจอนกส้มหน่อย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ